โอเคครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้นะครับกับงานที่อลังการอีกหนึ่งคันเลยนะฮะสำหรับรถอ่า Bentley Bentayga นะครับตัวนี้เป็นตัวไฮบริดนะครับเป็นรถอีกยี่ห้อหนึ่งเลยที่ผมยังไม่เคยได้พูดออกจากปากเลยนะครับก็เป็นรถ Bentley คันแรกนะฮะที่ทั้งมาล้างมาเคลือบแก้วแล้วมาเคลือบแก้วแบบ Super Coat ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับทำ Super Coat แล้วก็มีในส่วนของการติดฟิล์มใส กันรอยในจุดเสี่ยงต่างๆก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟหน้าก็ตามนะครับ ไฟหน้าก็ตามนะครับแล้วก็เสา B เสา C ทั้งหลายเดี๋ยวผมพาไปดูฮะตัวอย่างตอนนี้นะครับตั้งแต่ช่วงเช้ามาเรา เราเก็บรายละเอียดไปก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ตอนนี้เตรียมผิวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะพาไปดูในส่วนต่างๆครับที่พร้อมจะเคลือบแก้วคันนี้เคลือบแก้ว Super Coat มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู กันภายหลังตอนนี้เราพามาดูความสวยงามกันรอบๆก่อนดีกว่านะครับสำหรับคันนี้นะฮะ Bentayga Hybrid นะครับเป็นรถปีใหม่ล่าสุดนะครับเพิ่ง ถึงไทยเนี่ยน่าจะไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับถึงมือลูกค้ากลับบ้านเอาฤกษ์เอาชัยก่อนที่เราจะพา Bentayga คันนี้นะครับมาเคลือบแก้วแบบ Super Coat การเคลือบแก้ว Super Coat ผมจะลงที่ผิวอย่างน้อยสี่รอบนะครับก็จะมีตัว ที่มีความแข็งอ่ะสองรอบแล้วก็ตัวที่มีความลื่นอีกสองรอบแต่คนละเบอร์กันนะอันนี้รายละเอียดผมจะแจ้งให้ทราบให้ดูเรื่อยๆหลายๆคนที่รู้อยู่แล้วว่าที่ร้านเราทำยังไงเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เห็นอะไรเยอะแต่ว่าวันนี้ผมจะพามาดูรายละเอียดความสวยงามของรถ Bentley Bentayga คันนี้นะครับสำหรับที่ที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้คือล้อนะครับล้ออัลลอย ยี่สิบสองนิ้วนะฮะหน้าสองแปดห้านะครับหน้ากว้างที่สี่สิบเบลเลอร์เทอร์นะยี่สิบสองนิ้วคือใหญ่มากนะ ไม่ใช่เล็กนะครับยี่สิบสองนิ้วนี่ใหญ่กว่า Cayenne อีก Cayenne ยี่สิบเอ็ดนะครับอันนี้ยี่สิบสองเท่ากับเบนซ์ จี หกสาม คันก่อนหน้านี้เลยนะครับคือคันนี้ก็อีกหนึ่งคันที่เป็นรถ High Performance ในระดับ Supercar เอส ยู วี อีกหนึ่งคันนะฮะ ไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับสีสีที่ท่านเห็นอยู่นี้ไม่ใช่สีทองนะแต่ว่าผมเปิดไฟสีเหลืองมันก็เลยได้ดูกลายเป็นสีทองทองหน่อยซึ่งคันนี้จะเป็นสี สีขาวมุกแต่ว่าสีขาวมุกอะไรเดี๋ยวผม เอาชื่อให้ดูอีกทีหนึ่งพุ่งตรงนะพูดยากบอกพอสมควรเลยนี่ครับล้อข้างหลังก็ไม่ไม่ธรรมดาก็ยี่สิบสองเหมือนกันนะหน้ากว้างกว่า หน้าเท่ากันนะสองแปดห้าเหมือนกันนะสองแปดห้า สี่สิบ ยี่สิบสองนะครับล้อมีความสวยงามมากนะข้างนอกเป็นอัลลอยสีเงินและขอบตัดขอบด้วยสีดำนะครับแล้ววงข้างในเป็นสีเงินนะครับสวยงามมากเวลาวิ่งจะสวยงามจริงๆนะสำหรับคันนี้นะ โอ้ยล้อเบลเลอร์เทอร์จานไม่ได้เล็กนะครับจานใหญ่มากนะจานหลังจานหน้าเนี่ยเบลเลอร์นะฮะแต่ว่าล้อมันใหญ่มากๆคันนี้อยากให้ดูอีกอันหนึ่งนะฮะ ผมอันนี้เห็น รายละเอียดของตัวปั๊มเบรกปั๊มเบรกเบลเลอร์เทอร์นะคือใหญ่นะไม่ใช่ไม่ใช่เล็กนะครับดูมือผมดิ ปั๊มเบรกใหญ่มากนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งช่วงล่างที่ผมเห็นแล้วผมชอบมากเลยนะเป็นช่วงล่างที่มีที่มีลูกหมากสองอัน จะบอกว่าตอนที่ผมไปรับรถมาเนี่ยคันที่ผมไปขับมาจากบ้านลูกค้าเองเลยนะต้องขอขอบคุณท่านลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจนะครับ ให้ผมได้มีบุญนะครับได้ขับรถคันนี้กลับมาที่ร้านขับไปก็เก่งไปนะครับเพราะว่ารถคันนี้นี่คือจะบอกว่า ก็เป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับที่แบบ ขับแล้วหรูอะลงมานี่มีแต่คนมองนะครับ <laughs> ขับกลับมา คือบรรยากาศในการขับเนี่ยนุ่มนวลมากๆนะครับทำให้รู้สึกว่าผมนี่แหละรถ ระดับหรูๆอย่างนี้นะครับทำไมลูกค้าถึง เลือกที่จะทำการปกป้องผิวไว้ในทุกจุดเสี่ยงเพราะว่ากะกว่าที่จะได้รถคันนี้ออกมาแต่ละคันเนี่ยนอกจากจะสั่งจองแล้วเนี่ย ในตอนผลิตก็ต้องสั่งผลิตด้วยนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะมีเงินแล้วก็ซื้อได้เลยเพราะนั้นทุกกระบวนการนะครับตั้งแต่การคิดที่จะทำ คิดที่จะซื้อคิดที่จะสร้างนะครับ รวมถึงคิดที่จะดูแลเนี่ยทุกอันเกิดจากความคิดหมดเลยนะฮะ จริงๆนะครับคือยิ่งพูดเนี่ยผมก็ยิ่งแบบ รู้สึก รู้สึกภูมิใจกับเจ้าของมาก เหมือนรถตัวเองเลยนะครับจะบอกเลยอย่างนั้นเลยนะฮะนี่ครับในส่วนในส่วนของที่ผมว่ามีความเสี่ยงในเรื่องของความเป็นรอยก็จะเป็นช่วงนี้ครับเสาพวกนี้นะครับมันเป็นวัสดุที่เป็นพลาสติกมา มันไม่ใช่เหล็กนะครับสีเป็น no black เนี้ยเขาจะ protect ด้วยอ่า ppf ก็คือ ติดฟิล์มใสกันรอยนะเฉพาะจุดเสี่ยงเราพามาดูข้างใน นะครับดูข้างในนะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของความหรูหรานะครับตัวเบาะเนี่ยเราจะเคลือบ เคลือบสารเคลือบแก้วที่สำหรับเบาะโดยเฉพาะนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของการติดฟิล์มใสกันรอยนะครับเพื่อให้ตรงนี้ไม่มีรอยทั้งคันนะฮะไม่ว่าจะเป็นตรงไหนก็แล้วแต่ที่มีควรจะมีรอยนะครับเนี่ยไม่ว่าจะตรงนี้นะครับ ความหรูหราของเบนเล่คันนี้สวยงามมากเบาะใหม่มากๆครับ two-tone สองสีให้ความรู้สึก ถึงความหรูนะครับระยะในการนั่งข้างหลังกว้างขวางนะครับรถคันนี้นะครับมีความกว้างมากๆครับตอนปกติอ่ะถ้าผมจอดในลายล้างเนี่ยฮะมันก็จะยาวมาพอดีหน้ารถคันนี้เลย เลยออกมาเลยนะครับแล้วประตูนี่ครับทุกคันระดับนี้แล้วประตูดูดแน่นอน นะครับคันนี้เป็นรถไฮบริดนะจะมีฝั่งถังน้ำมันอยู่สองฝั่งฝั่งนี้เป็นถังน้ำมันฝั่งนู้นเป็นฝั่งปลั๊กอินนะครับ กุญแจกุญแจพามาดูก่อนเลยหรูหรามากนะครับน่ารักมากฮะนี่ฮะกุญแจรถ Bentley Bentayga คันนี้นะครับไม่ธรรมดาครับสวยงามมากๆครับ นี่ครับสำหรับใครที่อยากดูรายละเอียดผมก็จะพาดูรายละเอียดเรื่อยๆนะฮะสำหรับรถ Bentayga คันนี้นะครับ นี่ครับ ในส่วนของหนังนะครับเดี๋ยวผมพาให้ดูนะครับในส่วนของหนังนะครับผมจะมีน้ำยาเคลือบแก้วนะครับ ที่เอาไว้สำหรับหนังโดยเฉพาะก็คือตัวนี้นะฮะสำหรับตัวนี้นะครับจะเคลือบหนังโดยเฉพาะทั้งคันนะครับจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับที่จะเคลือบหนังบริเวณตรงนี้ทั้งหมดนะครับที่เป็นหนังทั้งหมดนะครับก่อนที่เราจะพาคันนี้นะฮะไปติดฟิล์มใสกันรอยอีก ไม่เกินสามวันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมทำเคลือบแก้ว Super Coat สามวันนะครับแล้วก็พา ท่าน Bentayga คันนี้นะฮะไปติดฟิล์มใสกันรอยเฉพาะจุดเสี่ยง เพราะจุดเสี่ยงคันนี้มีเยอะอยู่นะมีตรงนี้ด้วยนะครับมีตรงโซนนี้นะครับจะพยายามติดให้ได้นะครับตรงนี้นะครับพยายามติดให้ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับทั้งนั้นเลยนะครับทุกทุกจุดนะครับลูกค้า เป็นคนเลือกนะครับเพื่อที่จะให้รถนี้ออกมาแล้วก็ดูแลรักษาได้อย่างดีที่สุดนะครับร้านของเรานะฮะนอกจากนะจะดูแลในส่วนของผิวรถแล้วนะครับผิวเบาะหรือว่าในส่วนจุดเสี่ยงต่างๆที่ลูกค้าต้องการที่จะให้เคลือบ ที่จะให้ปกป้องดูแลลูกค้าเป็นเพียงว่าบอกมาเดี๋ยวเราจัดการให้อ่ะคันนี้มีอีกอันนึงนะในส่วนของพรมนะครับตรงพรมวันนี้ของเราเนี่ยเราจะมีตัวเคลือบพรมโดยเฉพาะด้วยนะฮะคันนี้ทำให้ด้วยเพราะว่าเป็นแพ็กเกจ Super Coat อยู่แล้วนะฮะคันอื่นๆก็ทำนะ แต่ว่าไม่ได้แจ้งให้ทราบไปเฉยนะครับแต่คันนี้เราจะทำให้ดูด้วยนะครับว่าเป็น Super Coat เราจะทำยังไงคันนี้รายละเอียดหรูหราอลังการนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูตอนหลังทีเนาะนี่ครับประตูดูดรึบเข้าไปนะครับไม่ต้องปิดแรงนะรถพวกนี้นะฮะปิดแรงแล้วสะเทือนใจนะครับ โอเคนะครับโอเคเราพามาดูในส่วนของสารประกอบสารเคลือบแก้วนะครับที่เราประกอบเข้าไปในรถคันนี้นะฮะสำหรับวันนี้นะครับขั้นตอนการเคลือบนะครับเบอร์นี้เบอร์แรกจะทำอยู่สองรอบแล้วก็เบอร์นี้ก็เบอร์นี้นะครับเป็นสี่รอบส่วนตรงนี้จะเป็นลงที่ล้อทั้งหมดเลยนะครับ Aqua Coat Pro นะครับเป็นแพ็กเกจแรกของเราที่ร้านแต่คันนี้ลงเฉพาะล้อนะครับกับจุดที่เป็นสีพลาสติกดำด้านซึ่งคันนี้ล้อคุ้มมากนะครับเราไม่ได้ลงกันแค่ข้างนอกนะลงข้างในด้วยนะฮะ Aqua Coat Pro ลงในล้อทั้งหมดเลยนะครับคือตัวนี้คือตัวนี้เมื่อสักครู่นี้คือตัวเคลือบเบาะนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นตัว Aqua Coat Pro Aqua Coat Pro เนี่ยเราจะลงที่ล้อทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกแล้วก็ภายในทำทำให้ได้ยังไงก็ทำให้ได้ครับมีเวลาเต็มที่เพราะว่านี้คันนี้รับอยู่คันนี้คันเดียวแล้วและข้างในคันนี้ปกติเราจะมีเคลือบข้างในแต่คันนี้เป็นกำมะหยี่อยู่แล้วก็ไม่ต้องทำนะครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ยเราจะพ่นสารเคลือบแก้วอีกทีหนึงนะครับ ในส่วนของกระจกจะมีการเคลือบแก้วกระจกหนึ่งเบอร์นะครับซึ่งเราไม่สามารถเอามาวางตรงนี้ได้แล้วเดี๋ยวผมจะเอามาทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับในส่วนตรงนี้ใช้ Aqua Pro ตรงนี้ถ้าเป็นดำด้านตรงนี้ใช้ Aqua Pro นะครับปกติจะใช้เป็นตัว เอ่อ จี วัน นะครับ โอเคตัวห้องเครื่องเดี๋ยวผมค่อยเปิดให้ดูเนาะคันนี้ห้องเครื่องก็จะใช้ Aqua Pro ในการเคลือบในส่วนของพลาสติกเช่นกันนะครับ โอเคสำหรับในวันนี้นะฮะก็ขอ ลาท่านผู้ชมไปทำงานต่อกันก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับรถที่นำเข้ามาเคลือบแก้วอีกหนึ่งคันที่สัญญากันไว้นะครับสำหรับหลายๆคนนะที่จองคิวเข้ามาและไม่ได้เข้ามาต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมต้องอ่าตอนนี้ทำทำงานต่อเนื่องก่อนไปเลยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาตอนนี้ไม่ต้องจองนะครับเข้ามาเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจัดคิวให้เองอัตโนมัติสำหรับช่วงนี้นะครับใครที่ กลัวในเรื่องของการเดินทางนะครับทางร้านเราไม่ต้องกลัวนะฮะเป็นร้านปิดอยู่แล้ว ทางท่านสามารถมาและไปได้เราสามารถออกเอกสารให้ท่านได้นะครับว่าคุณทำอะไรกับรถและรถเราไม่ได้ออกไปไหนไม่มีความเสี่ยงในการเกิดโรคนะครับ วันนี้นะครับอย่างที่บอกครับในร้านเราเราปิดร้านทำรถคันนี้คันเดียวแล้วครับตอนนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับมิกกี้ RPM Auto Detailing นะฮะแล้วก็รถ Bentley Bentayga คันนี้นะครับขอลาท่านผู้ชมนะฮะไปทำงานต่อกันก่อนนะครับ ความสวยงามของคันนี้นะครับยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูกันเรื่อยๆนะครับว่าเราทำอะไรกับเขาบ้างนะครับ วันนี้มิกกี้ อาร์ พี เอ็ม นะครับขอขอบคุณท่านลูกค้ามากๆนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะฮะมาเคลือบแก้วซูเปอร์โค้ดกับทางเรานะครับ เคลือบแก้วที่ไหนก็ได้อยากเคลือบแก้วดีมีคุณภาพและดูแลกันไปตลอดแถมดูได้จริงๆตลอดเวลาอย่างนี้นะฮะติดต่อเรามาเข้ามาเลยครับมิกกี้ อาร์ พี เอ็ม ยินดีให้บริการนะครับวันนี้มิกกี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ